สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาคือเก่ามา พามาดูแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ยตะวันสาดส่อง อย่างสวยเลย อากาศเริ่มเย็นแล้ว ได้ไหมนะ ได้ไหม ได้สองตัวเหรอ กุ้ง กุ้งเหรอ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็ตามวิถีเขาตกกุ้ง ตกกุ้ง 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 ตกปลา เห็นไหม เฮ้ย มีคนพายเรือด้วยเว้ย มา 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 โน่นเห็นไหม เห็นไหม มีผู้หญิงพายเรืออยู่ เขาเรียกเรืออะไร เรือพยัคฆ์อะ เอ้ย หรือเรืออะไรวะ แหม ใส่ชุดอย่างแจ๋วเลย นี่ครับ พามาดูบรรยากาศยามเย็น ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกา 20 กว่านาทีแล้วเหรอมั้ง หลังจากดูพนักงานเลิกงาน อากาศเย็นๆ บรรยากาศชิวๆ นี่ เบ็ดมาหาตกปลาสวายดีกว่ามั้ง โอเคครับ เก็บบรรยากาศริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา หลังโรงงานแม่น้ำเจ้าพระยา มาให้ดู นี่ สวยๆ ครับผม